สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมขบวนแห่พระพุทธรูปและวัตถุโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ที่ขุดพบจากปราสาทช่างปี่นะคะ แล้วเอาไปเก็บไว้ที่วัดช่างปี่นะคะ วันนี้เป็นงานสืบสานตำนานปราสาทช่างปี่และงานมหัศจรรย์ตะวันลอดช่องนะคะ ก็เลยต้องอัญเชิญพระพุทธรูปและวัตถุโบราณที่นำไปเก็บไว้ที่วัดช่างปี่นะคะ มาที่ปราสาทเพื่อทำพิธีบวงสรวงในงานวันที่ ห้า หก เจ็ด นี้นะคะ ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
จัดเลยเดินรำอย่างเดินเดินล่วงหน้า
ต้นเมื่อกี้โอเคครับผม
บริเวณปราสาทปีในขณะนี้ขบวนพระพุทธเจ้าหลวงพร้อมองค์เทวรูปนะครับทุกรูปก็กำลังถึงบริเวณปราสาทช่างปีเรานะครับจากนั้นเราก็จะร่วมขบวนแห่สามรอบจากนั้นจะตั้งพระพุทธเจ้าหลวงสองเทวรูปนะครับที่ได้จัดไว้เตรียมไว้ณบริเวณปราสาทช่างปี ท่านผู้ดูแลนะครับนำโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่างปีเรานะครับรองนายกท่านเลขานุการนายกสมาชิกสภาและเป็นท่านผู้นำชุมชนหัวหน้าผู้กำลังบ้าน เรานะครับพี่น้องชาวตำบลช่างปีทุกท่านนะครับอ่าช่วงนี้อ่าแห่สนุกสนานครับแบบสตริมแบบสตริม
ครูอาจารย์ยังจงมาประสิทธิเม
เลิศล้ำยังมีกุยอินทรีช่วยหนุน ชนารินทินจึงไป ประสานใจไม่ให้ดับสูญศาสตร์จึงไปให้ความอ่อนโยนอันจืนบางโอนกราบไหว้ บูชา
บทเพลงเชิญเที่ยวปราสาทช่างปี่ การขับร้องโดยชนรินทร์ถิ่นเจียงไป ลูกหลานตะไป
ปราสาทเจียงไป ลือไกลไปทั่วถิ่นฐานดินแดนเมืองของวรมันประดิษฐานโนสรองเจียงไป ผู้คนได้รู้ต่างเชิดชูให้ความเลื่อมใส ศาสตร์อินโนสโรเจียงไป แดนนี้เคยมีตำนานชาวบ้านเลื่อมใส ต่างกราบไหว้และบูชา ทราบถึงในความศรัทธาที่ได้มาเห็นความ
สละเลีย ตรีบนกำนันเด่น มันนาแกเลี้ยวแม่เอ้ยจังโมลุนเจน บนนากันเทนบางไอ้มาชนะเลียนมาลอง มาชนะเลียนมาลอง โอ้กระบอกแม่เอ้ยมาชนะเลียนมาลอง เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊จ้า ได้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 รึบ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  บองตามโรสไร เฮ้ยเรียงไอ้หมอปีรใบแก ก็จัดบางกับมันเลย จองบาน
ขอบคุณที่รับชมและฝากกดติดตามด้วยนะคะ